สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศ
ทาเขาไม่เข็มแหม
สวัสดี FC แฟนคลับ
คิวเขารูปที่ไหนก็ได้
เรากำลังนี่นะครับ เป็นรอบนางรำแล้วเรากำลังใส่ชุดอยู่นะครับ
ได้อยู่
ไอ้ซอยกันสินเอาดีๆเด้อให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
พอไหม
เดี๋ยวขาสั่นดีแล้ว
เอียงกันนะ
วันนี้แม่เมืองโบราณวิทยานะคะ
ขาสั่นให้ยังนี่
มึงบ่ล่าหนองบัวลำพูด้วยนี่
นี่พี่น้อง
เมืองลับแลเขาพอก
เราท่าเบิดแล้วล่ะท่าผิว
อย่าแม่อยู่ว่าคุณแจ็คบอ
พี่เฟิร์น
ให้มันงามๆ
เคล็ดลับความขาวออร่าของสาวเมืองลับแล
ทาลิปทาลิป
อันนี้ให้หน่อย จะไปล่าผู้มาร
นี่พี่น้องครับ
โก้เอาลิฟต์มาให้น้องเลยโก้
อันนี้รีบอ่ะ มานี่ท้าให้นี่บรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวจังไรกันป๊าบพี่น้องนางงามนางรำต่อไปเป็นรอบซิงค์นะฮะ
น้อง
เราไปถ่าย เอ่อพระเอกนางเอกแล้วจะเป็นรอบซิงค์รอบซิงค์นางรำ
สเปรย์เซอร์สเปรย์มันเก็บผมเห็นข้าง
เครื่องประดับอยุ่ใส่นี่ ปิ้นดอกไม้หัว
เอาฉีดฉีดอัดอัด
มันเป็นไม่ยังจะสอบ
นี่พี่น้อง
เอาวีบอก
คอตุ่มนี่น้องๆมาซอย พระเอก อันน้องไอกับพระเอกต่อโศกขึ้นไปเทิงผู้แม่พี่น้องไปผู้กับอัน
เบาหวานคือเนี่ย
สมัย
นะแม่
เขาได้ของดีเด้อ
ลองงานเราแข็งแล้ว
พูดว่าผู้ใดขึ้นไปฮอดเป็นอันนั้นได้ได้ได้บุญหลาย
อุ้ยคือพลอยแท้
อะไรปล่อย
ได้เอา
นี่พี่น้องได้คุณพี่บิดมาใส่ชุดช่วยนะครับนี่บรรยากาศเราก็
มาทำตัวให้มันดูวุ่นวายหน่อยเลย
กำลังเตรียมความพร้อมเตรียม
เออผีคือคือคือรูปปั้นหินลาย
เออ
ต่อไปเป็นรอบซิงค์นะครับ พี่น้องมาถาเบิง
เอา ฉีดหันหน้ามาไปสีท้ายคลิปให้
หลับ หลับตา
งามสำใด
แม่เมืองโบราณวรรณคดียิ้ม
โอ้
ด้วย
แต่งเป็นศิลาแรงบอก
แจ้งเป็นภาษาพนม
ได้เป็นหิน
ฉันเห็นสเปรย์ขนจะชีดถึงห้อง
มันกระเทยมาก
ห้องนั้นมีแต่ห้องนั้นใส่ใส่แบบ
อืม อ่ะก็ใส่ชุดเนาะ
ใส่ชุดเลยเดี๋ยวเติมแต่อันนี้จังหน่อยก่อน
ใช่เพราะว่าห้องนั้นไม่ใส่ห้อง
อ่ะเติมข้างใน
อืม
อ๋อมันเป็นรังดัก
กินเสื้อผ้าเกียร์กันใช่ปะ
เฮ้ยอันเดียวกันปะนี่
อืม อันนี้สินลาว
แม่
เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศ
เท่าไหร่
เนาะเบิ่งอยู่บนเบิ่ง
อาจจะแมน
เดี๋ยวรอถ่ายรูป
เนี่ย
ก็ยังไง
ทาลิปพี่โก้เอาลิปมา เออเออค่ะงั้นอันนี้บอก
อืมให้ยิ้มยิ้มแห้งๆ
เอาทางเดี๋ยววะ
คือคืออยู่เด้
ไม่ใช่
โอ้คนละคลิปอ่าฮะ
เลื่อนตา อืม
บ่คือดอกมันไกลกันซื่อ
หูหักว่ะ
ซีเข็ดเมื่อกี้คือเอาเท้าตบ
นี่ตรงนี้ด้วย ลงหมดหน้าเลยได้ไหม
จบบ่เป็นพระธาตุพนม ต่อกัน
เดี๋ยวพี่น้อง
มุ้ยไข่ทวนนะจิเชิดเลย
รัตนสองรัตนศิลป์
อัชออดชิวเนาะเมื่อกี้ตอนแอบชำ
อืมเอาไม่พูดได้วางอย่างเนาะ
ไปหยิบไปแข่งประดับมาล่าสุดเอาคือแต่ย่านเลยอะมันคือเคียงหมูแท้
เฮียนงานบ่ปักเคียงหมู
ๆมันก็เนี่ยคือบ่อะ
เหมือนพระลงสีน้ำสีน้ำอันนั้นเลยสีเขียวของกูนะเป็นไม่คมเลย
พี่ฟ้า
เอาเอาไปแล้วติดข้างหนังครับบอกไว้ยื่นค่ะมาจะเป็นหนึ่งผืนนี่ล่ะไหนลง
ไว้อีหน่อยไปกับผู้ชาย
ใช่
อีหน่อยไปกับผู้ชาย
กำลังใจสุด
โอ้โอ้ไม่
ครับพี่น้อง
โอ้ยขึ้นรถคันเดียวกับที่ซื้อ
เรากำลังใส่ชุดนะครับ ตอนนี้ก็สวยแห้งแล้ว <laughs> มันเป็นสวยระบายแล้วตอน
ทำเหรอ
คำแล้วนะครับ พี่น้องกำลังใส่เสื้อผ้านะครับกำลังแต่งตัวนะครับ ถ่ายซีน
แล้วมาขอพร
ก่อนนะครับ
เจ้าพ่อสองนาง
เจ้าของของงาน
โปรดิวเซอร์ห้องเลยเด้
โปรดิวเซอร์ไหม
ผู้ใดเป็นโปรดิวเซอร์เบื้องหน้าโปรดิวเซอร์
ก็ไปทางไหน
เราอาศัยแสงลูกทุกคนเร่งมือ
ที่บอนาโปรดิวเซอร์
ที่สุด
โปรดิว
ขาก็ยังสั่นบ่เศร้า
โปรดิวเซอร์ยังคือบ่เบิ่งอันการไทยวิคือเรียนปีนขึ้นถึงภู
เอาเขากับไปเฮ็ดทุกอย่างก็มี
เออเนาะเจ้าน่ะจะไปขึ้นไปท่ายอยู่ทั้งเทิงเนาะ
ตายพอดี
ไอ้นักล่ำขึ้นก่อน
ตายทิม
ก่อนอยู่ทั้งบันไดนั่น
มาลงคิวซอยตอนนี้
ไอ้พนมไพรบ่ไกลกัน
ลงเลยลงเลยฉันจับกระเป๋าไว้ให้
โปรดิวเซอร์ไงมาแล้วเด้อว่าหันโปรดิวเซอร์หน่อย
บอกเขาเสียเขาในบอก
ออกนอกแล้วนอกไม่ใช่ มันลามจ้ะ
โปรดิวเซอร์ไงมาแล้วนะครับพี่น้อง โปรดิวเซอร์ไงมาแล้วเพี่ยโปรดิวเซอร์ไงมาจากการแล้ว
บ่มาจัดการยังไงเสียงสิเบิดสิบ่สวยเนาะ
เออ
แต่งตัวงามมาก็บ่มีประโยชน์
แต่งตัวงามมามึงนอนเกียร์ขี้ดินบุญ
เขาขึ้นไปทำพัดจอเขาได้ของดีเด้อ
ตีไป
โอ้ยโอ้ยเรื่องเลขอีกด้วย
เขาไปว่าเรื่องเลข
ซื้อสิบเอ็ดแต่ก็ออกสองสอง
ไหน นะครับพี่น้อง กำลังแต่งตัวนะครับ ตอนนี้กำลังใส่สินแล้วนะครับพระเอกโลโก้ใส่สินร้องเพลงนะครับ
มันก็เหนียวๆหรอก เป็นอย่างเฮาเฮาบ่ได้ลำเฮาบ่ได้นี่โดเฮาบ่ได้
กำลังใส่สินนะครับ
แป๊บเดียวมันก็สิไหลออกเองแหมบ่ต้องอาบน้ำ
โอ้
ละครเที่ยงสะท้อนน้ำ
ไหลออกเอง
กันน้ำโอ้ยกัน
ใส่สินอันใส่สินถ่าย MV บ่
เนี่ย
อาอย่าเฮ็ดครับ
ให้มันขึ้นนั่งลำ
เขาตีกันแล้วค่ะตอนนี้
พูดเถอะ
เออ
ตบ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 นี่
เขาเจ้ากำลังตีกันครับพี่น้อง
ปักหมูเฮียนงาน
ไทยเอาพวกนี้อย่าฝ่าไทยแค่ตอนส่วนมันติดเหลือง
ใช่เรียวะ
เอาอย่าง
พี่โกนแน่น้องไอ้
อยู่กับเอ่อเชอร์
บอยาไทยอันนี้แม่เห็นบอยนี่คนจะไปใส่เสื้อมันติดมัน
นี่นะไปห้อยเลยลูกห้อยอีกเบิดแล้ว
มันลงมาได้เด้
เออ
ไอ้พนมไพรบ่ไปกันจ้า
มันถือไปนั่งถือตบ
เอ๊ะคือเป็ดเทปเด้อ
หนูหุ่นหนูได้
ว่าเป็ดเทป
หุ่นหนูคือเป็ด
หุ่น
ลองเพลงขึ้นบาทเดียว
หุ่นเป็นจั่งใดเกาะ
คุณคือเป็ดเทพ
เทียบตายเลย
เป็ดบาบารี่ไหมหนูนะ
เออ
รู้ไปเอกบีด
เตี่ยพระเอกบิดทั้งใหญ่ทั้งสูงทั้งอ้วน
เออ
ทั้งหลง
บักไอ้จอย
พ่อแบง
เอกบีดทั้งหลง
บ่แม่น
ตบ
เลาบอกมาแบ่งเอาอั่นความสูงจากข้อยไป
ใส่สูทให้เนียนๆเด้ออย่าใส่สูทบ่บ่งามอย่าเฮ็ดรวบๆคือเจ้าของ
โอ้ว่าไผ
ไปเมียก็ดีหลังเจ้าเฮ็ด
ว่าไผ่
ด่าด่ากันรวบ
เอาอันนั้นเอาถุงนั้นมาให้นั่นล่ะ เอออันละพาพานั่นล่ะพาขาวพาน้ำเงินพาขาวมานำเออมาพาพระเอกโลโก้
เอาปิดคลิปอีก
พอดีแล้วเราอั่นร้องเพลงอยู่วัดเราก็เลยใส่เสื้อคือสีนี้
ปิดคลิปแหน่ปิดคลิปปิดคลิป
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์พบพ้อกัน เดี๋ยวสิไปถ่ายพู้นอีก เดี๋ยวสิถ่ายเบื้องหน้าเบื้องหลังพี่น้องเบิ่งนำ วันนี้โลโก้ใส่ผ้าไหมทั้งตัวนะครับ
พาไหมแท้บ่
แท้ทั้งตัว แท้ทั้งตัวพี่น้องเซามา
โอเคพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับ
มันเป็นป้ายราคาบ่
สวัสดีครับ
ไฟแดงครับ.